ตามได้อะ
เออแป๊บนึงดิ คุณรีบอ่ะ
ทุกคนเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูพาไปเอาไอ้นู่น เอาหลายๆอย่างเลยจะเอาอะไรบ้างอะ
เอามึง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เอาผมไหมพี่
เอ้ย เดี๋ยวน้องน้องจะไหวเหรอ
อันนึงนะขออ่านดวง
แม่พี่มายังเหรอ
ขออ่านดวงแบบคนอาทิตย์นะคนโสดคุณจะเหงาทั้งที่มีคนเข้ามา
มาไปยังอ่ะ
บางคนจะพบรักกระทันหันจากการเดินทางการทำงานทำกิจกรรม
เอาอันดิ
ถ้าเจอต้องรีบสานต่อทันทีไม่งั้นจะหลุดมือได้
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
เล ย ไอ้แทนไอ้สัตว์นี่มึงแดกแล้วมึงแดกไปดิ
สวยระดอท
เล่นนะเล่นคิดก่อนนะ เร็ว
มึงชื่ออะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วลองทักเรามาดิ IDK
มึงชื่ออะไร
IDK
เป็นวันโตแล้ว
กูทักไงวะไอ้เหี้ยเพื่อนกูตั้งหลายคนไม่ขึ้นให้กูด้วย
เจ้าเจ้า ไม่หรอก แล้วทำไม
ไหนอ่ะมึงทักมาหากูเลยมึงต้องทักมาหากู
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับทุกคน ผมขอทำบางสิ่งบางอย่างก่อน
เนี่ยช้าไอ้เหี้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เราต้องล่องหนก่อน เพื่อไม่ให้เขามายุ่งกับเรา
กูยากให้
โมยาโย
มูยันโย
<laughs> โมยาโย
จูปาปิมูยันโย
โมยาโย
มูยันโย
อะไรกันครับเนี่ย
มึงรีบรีบรีบกูจะล่อคนป่าแล้ว
เฮ้ย
ไอพี่อย่าช้าไอ้เหี้ยแม่ง
ใจเย็นสิโอ้โหอะไรวะ คุณน่ะ
วันนี้กูเอาน้องหนูไปซิ่ง
ผมเข้ามาแล้วเนี่ย คุณน่ะ
เอาซีบีของกูไปซิ่งหลังจากที่ไม่ได้จับนาน
เฮ้ย CBR หลาย R เลย
มันอาปองเล่งเจ้า
เอ๊ะเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้กัน พูดไปงั้นมั่วๆ
เฮ้ย CBR หลาย R เลย
คิดถึงกันก็โทรมาถ้าเกิ
จะทำไม
ดฉันหายก็โทรตาม
อ๋อ
ไม่มีเวลา ก็แค่บอก
เรากำลังรอพลิกโลดอยู่
เชื่อไปสันไป
คิดถึงเธอมากน้ำไอ้ ตะ คอ
ตอนนี้ลูกเดิมไหมดอน
ฮะ
ลูกเดิมไหม
ที่เดิมเนี่ย
สวย
ชุปปะปิงวูยันโ
มา
เฮ้ยเรายังอยู่
ย
ไอ้คนนึงอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่ว่ะ
ที่เดิมอ่ะ
พอจุดตาที่มึง save ที่บ้านไง
สวัสดีครับ เออตอนสุดท้ายเทพสีบานนะ
ใช่ แป๊บนึงนะ
มาเลยปีมา เราสร้างอะไรต่อดีนี่
สร้างบ้านนะ
เฮ้ยมึงสร้างทำไม มึงต้องบู๊ดิ
เอาไปเอาไปไปไอ้เหี้ยไม่มีของอะไรเลยไอพีวันนั้นมึงอ่ะ
ปรับภาพก่อนแป๊บนึง
วันนั้นมึงอ่ะช้า พวกกูอ่ะฆ่าอัลฟามาได้อันนี้มาเว้ยไอ้ซันโชว์ของเขาดิ
แล้ว
ตัวอะไรวะ
ได้อะไรมาวะ
โชว์ของเขาไปดิว่าเราได้อะไรมาเรามีดีอะไร นี่
ได้อะไรวะ
แค่เนี้ย
เอ้าของดีนะเว้ย
<laughs> ของโคตรกากเลย
ของโคตรกากเลยน็อต
เออเป็นไง หัวมึงโยกอ่ะของแค่นี้ก็ทำหัวมึงโยกอย่ามาพูดมากเดี๋ยวกูตบด้วยกันโหลกโป๊กไป
เฮ้ยดอทเอ้ยตรงนี้เรายังไม่ไปตรงนู้นดี
ไปตรงไหนอ่ะพานำไปละกูไม่ใช่
มาตามพี่มาน้องเฮ้ยนี่
ดูแบบ
ผมพี่มีอาหารให้ผมไหมอ่ะ
เนื้อเรื่องไง
เก็บแล้วอ่ะ
น่ากินกลางทาง
เอากูเพิ่งเก็บเลย
<laughs> มาเร็ว
ไม่ไอ้ดอทมันเป็นคนหากิน
มาแล้วเรียกพี่ไอ้เหี้ยช้า
ขอโทษครับขอโทษครับ
แม่
ย้อมใจผมหน่อยดิ
กูอยากไลฟ์สดเกมอ่ะค่อยๆมาไลฟ์ว่ะวันไหนที่ว่าง
ผม นี่ผมไลฟ์ใน YouTube อยู่นี่
ๆโม้ไปแล้วมึงไอ้เป็ด
เอาก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ครับ
ไม่เชื่อมึงหรอก
ก็แล้วแต่ครับ
เนี่ยพี่เดี๋ยว
อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
กินได้กินได้
ดอท ดอทไลฟ์ในเพจแบบไม่ได้
อะไรวะ
ดอทไลฟ์ในเพจที่
เปลี่ยนอะไรอ่ะชายกันนะ
อย่าตีเลยเนี่ยมา
เออ
ไอ้เหี้ยชายกันยังมีคนดูไหมกูถามก่อน
มีอยู่แล้ว
มันเป็นเพจเอาไว้ตลกกับไม่ได้เป็นสายเกมอ่ะ
ก็เล่นเกมให้ตลกตลกจิตความตลกมาจากเกมไม่รู้เลย
ถ้าเกิดว่าไลฟ์กูไลฟ์ใน
จริงมากเลยเหมือนมาคราบชีวิต
เพจสองตัว
เออ
ได้ไปดิ
จริงมากเลยแหละเหมือนมาคราบชีวิตเลย
แล้วกูควรสร้างเพจดีวะ
ตั้งเพจเลย เดี๋ยวผมช่วยแชร์
ไม่แล้วกูว่ากูรอให้มีกล้องวันไหนกูตังซื้อกล้องอยู่ พอมีกล้องแล้วค่อย
โทรศัพท์ไง
ตรงกูที่แตกครับ
ไม่ใช่มีกล้องคอมนี่แล้วก็ค่อยเปิดหน้าคนดูแล้วคนเขาจะเข้ามาแล้วก็แบบมาดูความหล่อไง
เฮ้ย
ลงตัวเองใช่ไหม
เราเข้าใกล้แล้วเพื่อน
ธรรมดาคนเรามันต้องมั่นหน้า มั่นใจตัวเองหน่อย
ๆดูนี่สิเข้าใกล้หรือยังอ่ะ
เข้าใกล้หัวใจเข้าใกล้หัวใจเราหรือยังครับ
นี่เราไปไหนนี่
อย่าไปเอาขวานไหม
เอ้ยมึงทิ่มอะไรวะกูไม่เห็นอะไรมึงทิ่มอะไรวะ
เนี่ย
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
กูของเต็มแล้วอ่ะ
โครงกระดูกไงดอท
เอามาดูไงดอนเข้าไป
คุมกระโดกคุมกระโดกคุมกระดูก
เอ้ยมันสามารถ
What you gonna do ที่มึงทำน่ะกูไม่รู้ว่ามึงทำอะไรอยู่กู
นี่บนนี้มาเราต้องไปกันแล้ว
แป๊บนึงโอ้ยอะไร
ราชา
มัน ครับผม ไม่เจอดัตเทียนี้ตั้งแต่เล่นมา
กูเดินถึงหน้า
ถ้าเจอดัตได้ลอกหนังแล้วก็ทำเป็นชุดเกราะไง
ได้
หืมเอ้าไอ้เหี้ยนี่กูกลับมาที่เดิมอีกจังวะ
สุดยอดไปเลย
กูเริ่มหอบแล้ว
เอาพื้น
มันก็หอบเหมือนกัน
เรากลับมาที่เครื่องบินเฉยเลย
เราจะมาหาอะไรกินในเครื่องบินหรือเปล่า
เฮ้ยไม่อะไรถือเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเรามาถูกทาง
เราไปไหน
ไม่กูแค่ปลุก
ตามก็ว่าเราไปไหนถูกทางของมึงเนี่ย
บางทีกูอาจจะพามาหลงทางได้แล้ว
เราพกเก้าอี้ไปนั่งเล่นได้ไหมนั่งที่บ้านมันเจ็บตูดอะไอ้ดอทแทงตูดอยู่
น่าจะ
อย่างวะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงคนป่า
เฮ้ย
เสียงหมูป่าหมูป่า
พี่อุกะกะอุกะกะ
หมากูไว้คนป่าพ่อไงเหี้ยมันตัวเลยสัตว์คนป่าแม่
แม่ง เลาะแม่ง
อุกะกะอุกะ
ว้ามันชัดกูมันชัดกู
โอ้โห
เลาะแม่ง
ว้ากูตาย
เลาะแม่ง
เฮ้ย
ไหนวะดอทอยู่ไหนวะ
มันมาเยอะเลยนี่มันมาเยอะแล้วเฮ้ยว้า
อ๋อโทษโทษ
อุ้ยเฮ้ย
ใส่กูใส่คนละมัดอยู่ ว้า
สตาร์เบิร์สตรีม
คุมโตมคุมโตม
สตาร์เบิร์สตรีมนัดสตาร์เบิร์สตรีม
ตามเบอร์สตีฟว่ะ
ไปดัดแกงแบงกันดีกว่าเพื่อน
ไปเล่นตูดมัน
ตูดดัด
เล่นตูดมันในห้องน้ำชาย มีของให้กูบ้างวะเลือดจะลดเลือดลดอ่ะ
โอ้
มานี่มาเร็วมานี่มา
ยาใช่ป่ะ
อ๋อมียาเออกูมียาเปล่าวะ
ไม่มียา
มีแต่ยาย
มัน
อืม
กินเนื้อสดเป็นไรไหม
เจอเช็คกันแล้ว น่าจะไม่เป็น
เอา รถมียาไหมเอายาไปหยิบไปเลย
ดับมาดับมา
หยิบไปเลย
เอาจริงอ่ะ Thank you bro let's go let's go ไป
เดี๋ยวเราก็ดูกับดูในโทรทัศน์ได้ไหม
ไม่เราไม่มีนู้นด้วยแหละเราอะไรเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า
มาดูตอนดูในโทรทัศน์ได้ไหม
กูพามาถูกทางเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิ่งแมปมึงไม่ได้ใหญ่มากหรอวะ
ไม่มันแบบเดิมนั่นแหละ
ไม่มันไม่ใหญ่นั่นแหละแต่มันงงไงมึง
นายอย่าไปเร็วสิเราตามนั้นไม่ทัน
ถ้าเกิดเดี๋ยว forest 2มาพวกมึงซื้อมาดิ
<laughs> ซื้อ
ไม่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 
เออ ดีต่อน่าเล่นจะตาย
เอามันจะมาเหรอ
เกม เออเว้ยปลาไอ้สันคนป่าเนี่ยไอ้สัน
ไม่ต้อง
นี่
คิดเลยมาก
มันเอากู
ไปรอแม่งเลยสัตว์
ไปเลยเพื่อน ทำเพื่อนแบบ
กูบล็อก
Star Wars Team
ที่ต้องเฟี้ยวเหรอ
กู ยกกูบล็อก
เฟี้ยวเหรอเก๋าเหรอไอ้สัตว์
กูฟัน ฟันล่วงฟันล่วง
แม่ง
ฟันล่วงไปหนึ่ง
เรามาพูดภาษาคน
ไหนฟัน
ไปสอง
ป่ากัน
ร่วงอ่ะ
ล้มดิมันล่วงมันล่วงมันล่วงไม่ใช่มะม่วงกูทำมึงล่วงได้เอ้ยนี่มันระเบิดนี่หว่า
รถ ฟันร่วงเหรอรถ
แล้วเรามาพูดภาษาคนป่าไหม
กูเก่ากูกะ
อูกะอูกะอูกะ
มูยาโยมูยาโย
กูกะกูกะ
อูกาในที่เป็นลูกอมนะ
อูกะกะอูกะ
คูก้า
เอ้ยมีจดหมาย อุ้ยนี่ยารักษาโรคเพื่อน
จดหมายฉบับสุดท้าย อยากจะขอ อืม กูเจอลูกเบสบอลเอามาทำเหี้ยอะไรปาใส่แม่ง
มา มาข้างล่างแล้วนะเพื่อนพร้อมยัง
เรายังไม่เจอนายเลยนายอยู่ไหนนี่
ไปไหนอะ
เก็บกล้องอยู่ตอนนี้
เอ็งเล่นแบบโลไหมรัดหรือ
ตัวอะไร โอเพเยอร์นะธรรมดาอยู่แล้ว
โล
ทำอะไรนั่นเพื่อน
มานี่มา
เฮ้ยมีใครนี่
จอจี้จอจี้ everyday
ของเต็มแล้วไอ้สัส
อ้าวนี่มีเรื่อง จ้วงแม่งอ่ะ
ขอโทษครับ
เอา
เดี๋ยวครับไม้เอาไปตีหัวดอทก่อน
เอามา ของที่แบบ Amazing Spider-Man มาก
วางไปอยู่ เอ้ยกูเจอคนอ่ะ หยิบลูก
เฮ้ยนี่ไอ้ดอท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 
ไป เฮ้ยเฮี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 ยไอพีไอพีไอพี
ดอท
ไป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 ลงไป
ลงแม่งไงทิ้งแม่งไง
เอาหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ไอพีไปนะมึงจะไล่ตามตัวเองไปกันแล้วแต่มึง
อะไรตามกูเองวะ ดอท
ผมมาไล่ตามพี่ดอทอยู่แล้ว
เราต้องเอาแผนที่ก่อนเว้ยเราจะได้ไม่หลง
จริงเหรอ โอ้ค้างกูค้างเรียบร้อยกู
ใช่ใช่ใช่ค้าง
กูได้แผนที่แล้วดอท
เอ้าแล้วไอ้เหี้ยกดเหี้ยแล้วเนี่ย
อย่าไปกดเฮี้ยสิดอท
แผนที่อยู่ไหนวะ
โอ้โหไส้
เอ้า
เนี่ย ได้ไหมเปล่า
ตอนนึงนะ เอาแล้วไฟเช็คกูไปไหนวะ
ตัว L ไงเพื่อน
ตัว L ดอท
จุดไฟไงนะ
ตัว L เอ้ยได้เข็มทิศอะ
L ตัว L นี่หว่าเฮียกูว่ามันกดตัว
มานี่มา
G มันไม่มี
ดอทดอทที่มาแผนที่ก่อนตรงนี้เลย
ใน
เอ้ยนี่ เนื้อเหลือง อาจีลอสก็อตกูนี่อะไร
อันนี้คือแผนที่อ่ะไม่ใช่นี่หว่า
ความเป็นจ๋าอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ยเข็มทิศอ่ะเข็มทิศคืออะไรอ่ะ
นั่นแหละนะมาเดี๋ยวกูพาไปหาของดี
เอ้ย ทุกคน
อ๋อ M คือ map
มันคืออะไรกันครับนี่
พาไปดูของดี
ไหนว่าไอ้ซันไม่เห็นมีอะไรตัว M
เอารถมาหยิบแผนที่ดีอ่ะเพื่อน
หยิบแล้วอ่ะมันขึ้นที่อะไรไม่รู้
เฮ้ยมันไม่ใช่แผนที่หรือเปล่าที่มึงหยิบ
เอามันขึ้นแผนที่เนี่ยแต่แบบมันเป็นแค่จุดเดียวใช่ไหมอ่ะ
เอานั่นแหละถูกแล้วยังไม่เดินไปไหนไงจะพาไปดูของดี
เฮ้ยกูจมน้ำ
<laughs> บูบูบู
เฮ้ยรถมีน้ำด้วยเหรอ
ไหนน้ำวะ
บ้าโอ้กูรอด เนี่ย
ใช่เหรอ
บอส
มึงดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างน้ำ
เฮ้ย
น้ำลึกจัดไอ้สัตว์น้ำลึกมากมึงดูนะ
นี่เหรอดอท
เออ
โอ้โห โอ้
โอเค
จัดไป
โอเค มาเลยมาเลยมาเดี๋ยวพาไปดู
กูไร้สาระพอแล้วเอ้า
อืม
ของดี
กูตกลงเลยเหรอ
ลงไปเลย เออ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ขาไม่หักเหรอวะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ลงมาดี
กูจะหอกกูไปไหนอ่ะเดี๋ยวกูวางหอกก่อน
ไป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 ไม่ต้องรอได้ไปไปไปเดินไปเลยไป
ไม่ต้องรอไอ้เหี้ยไม่เสียเวลา
เออชักช้า เอ้ย
เออ อย่าบอกให้เจ็บไง
ไม่เจ็บไงมึงเมื่อกี้มึงกระโดดลงมาด้วยใช่ไหม
เออ
เดินลงมาเฉยๆมันจะไม่เจ็บเพราะความสูงมันจะพอดี
คุณมันไม่ professional ไง
มันหล่อเท่เกินทีนะ
แน่นี่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ก็ถูกแล้วปิด
โอ้ยเดินหลัง
เอ้ย เนี่ยมึงตาย
ดี lightsaber lightsaber
เฮ้ยมันมีไฟโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยมันทำไงมี
lightsaber
lightsaber วะ
คนเก่งนะนะ
เอาไม้ไป
เฮ้ยทำไงเป็นหอกอ่ะ
ฟาด อ๋อหอกแบบกูเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเสียงอะไร
คราฟไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยก็ได้เป็นหอกแบบเนี้ย
ผมอะมี lightsaber
ไม่เป็นหอกแบบ
ของดี
อุ้ยอุ้ย
ไอ้หนูก้มลุก
จิ้มจิ้มจิ้มจูจิ้มจู
ตบตบตบ
จิ้มจู
ตบไฟขึ้นนะตบไฟขึ้นนะ กลายเป็นมาสค์ไรเดอร์
เอาไอ้เหี้ยไม่สามารถสร้างอีกอันได้แล้วเพราะกู นี่ตอนนี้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 
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็ได้ กูมันหล่อเท่อยู่แล้ว
นี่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 
เฮ้ยเราด้วยดิเอ้ยเราด้วยดิโอ้โห
นี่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  เดี๋ยวเราจะไปหาขวาน
เฮ้ยอยู่กันเป็นกลุ่มดิเออ
ตามหลังมาเลยมึงระวังหลังไว้
ตรงนี้มันน่ากลัวมากตรงนี้มีประมาณ 400,000ต่อ3ตัวได้อะ
ระวังหลังไว้นะนัทระวังหลังไว้ ดัดระวังหลังไว้นะ
ข้างหน้านะแต่ว่าเราจะลงตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ก็
ไปทางขวาเห็นคนด้วยอ่ะ
ไม่ใช่คนนัทไม่ใช่คน
ที่มาเนี่ยกอลัมน์ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ว้ากอลัมน์ไอ้เหี้ยกอลัมน์อ้าวมันใส่กู เฮ้ยจิ้มจูจิ้มจู
นี่เป็นรังแห่ง
มันจูกว่าไอ้เหี้ยมันจู
หอกแห่งเพลิง
กู
เอ้ยอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ
ไอ้นั่นจะลัง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเป็นควยอะไรเดี๋ยวเหรอ
โอ้ย
หอกแห่งเพลิงหอกแห่งเพลิง
ว้า โอ้ยซันช่วยด้วยซัน
ปราดเพลิงปราดเพลิง
กูเจ็บกูเจ็บกูจะตาย
มาแล้ว
นี่ไม้
รอแม่งเลยดอท
ตีหวยดอท
มันล้มแล้วอ่ะมึงล้มกูซ้ำ
กูตายแล้วแดกยาแบบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แดกยาเนาะยาพารา พาราเซตามอล มาแล้ว
นี่ดอท
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่กูเจออะไรด้วย
ตรงนี้มึงห้ามกระโดดลงไปนะมึงตายนะบอกนะ
เอาไป
<laughs>
ไปดอทมึงมานี่ก่อนดอทมึง เห็นเพื่อนยัง
มาแล้วมาแล้ว เอาไงอ่ะไปไงต่อลงเหรอ
มึงอย่ากระ โดดตัวอีลงไปมึงอย่ากระโดดนะตาย
โดดลงมาเลยดอทโดดเลยโดดเลย
ใส่รูปไปแล้ว
ระวังมือติดไฟนะ
ตรงนี้มันจะมีบ้านอยู่เก็บเลย
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก เอง stamina ไม่หมดบ้างเหรอวะดอท
เอาปีนขึ้นไปเหรอ
เฮ้ย
เราด้วยดีโอ้ดอท
อยู่
มีอะไรอยู่นะ
โอ้
เออขวาน
เฮ้ย
เฮ้ยกูเจอศพเจอขาคน
เฮ้ยขวานมันมีอันเดียวไหมวะเห็นขวานมา
เห็น
เขาไม่นิยมกินขาหมูเหรอ
เฮ้ยขวานว่ะ
กดขึ้นไปใช่กดดิ เออ
อุ้ยอะไรนี่ประทัดประทัดประทัดนี่ประทัดประทัด
นี่ ระเบิดระเบิด
แต่ทำไมไอ้สัตว์เรียกประทัดได้เหี้ย เสียชื่อหมดเลย
<laughs>
เสียชื่อได้ทำไมไอ้เหี้ย
เราเรียกประทัดกันทั้งนั้นแหละ
ไอ้กูเจอกูดูไอ้นี่อ่ะกูดูที่ทาสีอ่ะ
เออแล้วไอ้นั่นเป็นเรื่อง
ไอ้กูได้ถังทาสีมาแล้ว
เบเยอร์ป่ะ
เอาไว้พรางตัว
เบเยอร์คูไหม
มันน่าเยอะด้วยว่า น่าของดีแหละ
เย้
ไปขึ้นห้องกันเถอะทุกคน
ยาเยอะมากเลย กูอยากเก็บไปหมดกูโลภมาก
แต่มันเก็บไม่หมดใช่ไหม
แต่กูทำได้แค่ ไม่หมดเพราะกูโลภไม่มาก
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเข้าไป
มีกับข้าวให้ผมไหม
กูอยากได้อาหารกินช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
แบบยา
อิ่มท้อง
มีกับข้าวให้ผมไหม
มีผ้าเนี่ย
ไป มีขวานพี่ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ต้องการคาตานะ
อ้าว ไปเอาดาบคาตานะไหมอะ
ไปกันเถอะ
ไป
เอาในดาบพาราน่าไป
ดาบคาตานะก็แต่ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มไหมว่ากูไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านก่อนดีกว่าเราว่าให้มันใหญ่กว่าเดิม ไหนๆก็ได้ขวานมาแล้วตัดไม้หน่อย ทำไมปีนขึ้น stamina มันลดรัวๆเลย
ไอพี่ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่าให้ล้างก้นหน่อย อยู่บ้านก็อยู่ติดริมเลมันไม่ล้างก้นวะไอ้เหี้ย
ขอโทษนะดอทขอโทษนะ
เหม็นชิบหาย
ขอโทษนะดอท ได้เคยเดิมตูดอะไรใช่ไหมดอท
เรา ต้อง
ไม่นะ อ๋อขอร้อง
<laughs> ขอร้องอย่าร้อง
ขอร้องอย่าทำเสียงนี้
หยุดเถอะขอร้อง
stamina หมดแล้วอ่ะ
ไอ้เฮ้ยเลยกูขึ้นมาตรงนี้ตึง
หอบเลยรัดดมตูด
มึงจะไปทางนู้นไหมอะอยากไปปะ
ทางนู้นมีอะไรอ่ะ
ไม่เคยไปเหมือนกัน
กลับบ้านดีกว่าผมว่า
แล้วแต่
แล้วค่อยลงมาใหม่เถอะทุกคน
เดินไปดีกว่า ทางไหนทางไหนทางไหน
เออมาแล้วใครเขากลัว
ผมไง
แต่ถ้าเกิดว่าเขามาเป็นฝูงนี่เราวิ่งกันหลังเลยนะ
เอ้ยผมเจอโปเก
โอ้ย
เฮ้ยเจอไปหมวกเจอหมวกทำไมเขาไม่เก็บวะ
มอนว่ะ เอาหมวก <laughs> โปเกบอล
โอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่เก็บหมวกงง โอ้ยตังโอ้โหโลกโลก
เออ
กูว่ากูใช้อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยอะไรสิเบอร์
สมอหรอ
ประทัดประทัดประทัด
เฮ้ยกูเจออะไรด้วย
ตื่นเต้นอะไรวะน็อตมันก็
กูเจอขวดแล้วอะไรเยอะแยะหมดเลยอะ
แค่ของธรรมดาตื่นเต้นอะไรวะฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันอะไรเนี่ย
นี่ทางอะไรวะนี่ทางแล้วเนี่ย
ทางผ่านหรือเปล่าสุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไปลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่ทางอะไรอ่ะ
อะไรวะทางไปไหนวะไม่เคยมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยออกป่าเฮ้ย
อ๋อ อุ้ยออกข้างนอกได้ไม่กูไม่ไปอ่ะ เพื่อนก็ไปหมดแล้ว
เฮ้ยมันออก
เฮ้ยถึงบ้านเลยเหมือนนี้
เฮ้ยเหี้ยเสียงแสบหูเลย
ข้างข่าวข้างข่าว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ถึงบ้านแล้วไปกลับบ้านไป
อันนี้ทางที่เรามาเนี่ย
อ้าวออกจากบ้านเฉยเจอบ้านเฉยเหี้ย
ไม่นี่คือทางอะไรอ่ะ
ทางลับทางลับ
ทางเข้าอีกทาง
เราไม่เข้าทางนี้ใช่ไหมอ่ะ
มันเข้าทางนั้นมันได้เหมือนกัน
ไม่เราไม่ได้เข้าทางนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่เราไม่ได้เข้าทางนี้เพื่อน
แล้วเราจะกลับเลยเหรอเราจะไม่มาเราไม่สำรวจต่อเหรอ
พอแล้วแหละ
ต่ออีกเหรอ
สร้างบ้านเถอะ
แล้วแต่
เราไปทับอื่นดีกว่าไปทับอื่นมา
เอา
ไปสร้างบ้านดีกว่าหาของกินอะไรเงี้ย
สร้างบ้านก็ได้
ไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้เดี๋ยวไอ้แบบสร้างบ้านไปเดี๋ยวไอ้บอนไอ้ดอนเบื่อถึงมันออกจากเกมไงเดี๋ยวถ้าไปประจนไปไหนถ้ามันจะห้าก็ออกไม่ได้
เออกูออกได้ดิกูจะออกกันเนี่ย
เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะคุณพีครับ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น เข้าใจครับ
กูจะออกกันเนี่ย
หาข้าวหาอาหารให้ผมกินก่อนได้ไหมครับ
เข้าใจ
กูต้มหม้อเอาหม้อคืนมา
นี่ตรงนี้ระเบิดได้นะ
กูเอาหม้อไปสองใบนะ
เฮ้ยตรงนี้ระเบิดได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย ได้เวลาแล้วสิ
เพื่อนเดี๋ยวกูเอาหม้อไปสองใบนะ
ได้หน้าเองก็หม้ออยู่แล้วดัด
ต้มอะไร
มันยังไม่พอ
เฮ้ยถอยผู้คนหมอบลง
ไปกูเอาหม้อไปเลยกูเอาหม้อไปเผื่อ
อุ้ย
ชิ้นส่วนปืนนะครับตรงนี้ฮือ
ไอ้เหี้ยหม้อกูไป
ไหนหม้อวะ
ไม่เห็นเหรอนี่ก็เรียกกูถือเลย
อันนั้นตัวกิ่งไม้เราเห็นกิ่งไม้น่ะ
หม้อกูถือหม้ออยู่
หน้าหม้อจริงเลย
ไอ้เหี้ยอัดคลิปที่หายังนี่
นี่อันนี้
ฮะ
มันแหลกไหมวะแป๊บนึงนะทุกคน
กูเจอหม้อเพื่อนมาแล้ว
ไม่ต้องคลิกเข้าไปดูนะ
ถือหม้ออยู่
หน้าหม้อจริงเลยดอทผม
เกิน เหี้ยนี่ว่ากูเหรอ
ทดสอบความเร็วในการตัดไม้ด้วย
จามหัว
ทดสอบความเร็วในการตัด โอ้โหเหี้ยอย่างเร็วเลย เย็ด หัวดอทหัวแตกไอ้ดอท
ไม่โดนไม่โดน
อ้าย
กูปัก
เอาแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
เอ้ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยทำไม stream ใน
มาหน่อย
YouTube แล้วมันแหลกวะ
มัน stream อยู่เหรอ
มันจำกัด FPS เหรอ
เฮ้ยสตรีมยูทูบจริงไหม
จ้า
เฮ้ยมันก็
เฮ้ยกูเจอปลา
เราไปตั้งหลักที่บ้านก่อนดอทมา
ไป
พี่มาเร็วไปตั้งหลักที่บ้านก่อน
ปลาเจอไปเที่ยว
ครับผม
ไปถึงภูเขา
ไปตั้งหลักที่บ้านก่อนแล้วค่อยไป
เอ้ยแล้วมันแหลกจริงๆนะเว้ย ทำไมวะ
เฮ้ยข่อย stream ก่อนก็ได้
ใน YouTube มันแหลกอะแต่ในนี้มันลื่นอะ
ว้า
เนี่ยที่ดู
รักฟันเลย
บ้า อ่า
จะไม่หลัก
เจอเชือก
ไปแล้วเก่งแบง
เลยมัน
เจอเชือกเยอะมาก เจอเชือกเยอะมาก เจอเชือก
มา ลงก่อนเราต้องแบบอุ้ยอะไรเนี่ยเชื่อเหรอเย็ดลูก
เชือกเยอะมากไปกลับบ้านก่อนตั้งหลัก
ไปตั้งหลักก่อน มันมีกูจะพามึงไปหลายที่เลยวันนี้บอกเลยคืนนี้
เดี๋ยวกูก็ไปแล้วเนี่ยสร้างบ้านก่อน
ไม่กูไม่ให้
มาให้ไปต่อ
รถย้อมใจพี่พีสักวันไม่ได้หรอ
เอาละ
สักวันแม่มึงเนี่ยวันเหี้ยอะไรมึงมาตอนค่ำแล้ว
ก็ใช่ไงเอาพรุ่งนี้เอาปะล่ะ
เฮ้ยเราไปกันเลย
เหี้ยอะไรวันนี้มีเรียน
ก็ไม่ต้องเรียนดิ
ไปกันเลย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 มาเร็ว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 
เป็นอะไรอะเป็นอะไรอะ
มาเร็ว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 
มึงทำอะไรอะ
พาไปเอาของดีเลยมา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวปิ้งข้าวก่อนปิ้งข้าวก่อน
อ๋ออยู่ตรงนี้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปิ้งข้าวก่อนปิ้งข้าวก่อน
เอ้ยใครวิ่งผ่านเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านกูเป็นคนวิ่งผ่าน
กูกลับไป save ก่อนกูกลับไป save ก่อนแป๊บนึง
เออนี่ถ้าทำ YouTube นี่ฮาจริงอะนะ
อ๋อ มาแล้ว
ตามหน่อย
สามหน่อเขาก็เห็นกูเป็น
มาน็อตกูมาแล้ว
เดี๋ยวทำอะไรกินก่อนนะ